โอ้โห มีแต่ของใหญ่ๆ นี่เลย มีดลาบนะครับ ตัวนี้ออนตาริโอนะ เอส พี ไฟว์ นะครับ คลิปนี้มีแต่ของหนักๆนะครับ อันนี้มีแคมป์นะ มีแคมป์ในอุดมคติของผมนะครับ นี่เป็นลาฟมาตินเดลนะครับ ตราจระเข้นะครับ ที่ผมประทับใจนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นมีด cutting ของน้าปุ้มนะครับ พระอาจารย์ปุ้มของเรานะครับ ปุ้มวนาไนฟ์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มีดใหญ่สายลุยนะครับ คลิปนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมนำมีดเล่มใหญ่ๆหนักๆมาให้ทุกคนชมกันนะครับ เป็นมีดใหญ่สายลุยนะครับ เป็นมีดเล่มที่ สิบ นิ้ว สิบสอง นิ้วนะครับ ฟุตหนึ่งทั้งนั้นนะครับ มีดใหญ่สายลุยพวกนี้นะครับ ผมเรียกว่ามีดหลักนะครับ มีดหลักที่เราจะใช้ เอ่อเหน็บเอวไว้นะครับ ไว้ออกไปเข้าป่าเดินป่าขึ้นเขานะครับ หรือว่าไปทำภารกิจต่างๆที่ต้องการใช้มีดขนาดใหญ่นะครับ มีดหลักพวกนี้นะครับ ถ้าเราเป็นคนเมืองนะครับ ไม่ได้ไปทำไร่ทำนาเข้าสวนเข้าป่านะครับ ก็แทบจะไม่มีความจำเป็นใดๆเลยนะครับ ที่จะใช้พวกมันนะครับ ก็ถ้าในสวนในไร่นะครับ หรือว่าเข้าป่าเนี่ย เราก็จะใช้สร้างที่พักนะครับ หรือว่าผ่าฟืนก่อไฟอะไรพวกนี้นะครับ จะใช้เป็นงานหนักๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยู่ในเมืองเนี่ย ภารกิจเดียวที่มันจะใช้ก็คือใช้ในงานต่อสู้เท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นมีดเล่มใหญ่ๆที่ใช้ในเมืองค่อนข้างจะเกะกะนะครับ แต่ถ้าอยู่ในสวนในไร่นาไร่ในนานะครับ หรือว่าในป่าในเขานี่มีประโยชน์มากเลยนะครับ ใช้ตัดต้นไม้นะครับ ตัดต้นไผ่ ลิกิ่งไผ่กิ่งไม้อะไรพวกนี้นะครับ ทำอุปกรณ์ต่างๆที่จะใช้ในแคมป์นะครับ สร้างที่พักทำอะไรพวกนี้ได้นะครับ ตัดเถาวัลย์ลิเถาวัลย์มาทำมามัดนะครับ เป็นเชือกเป็นอะไรทำสร้างที่พักได้นะครับ มีดพวกนี้จะมีประโยชน์มากนะครับ ส่วนในเมืองนะครับ ถ้าเราจะใช้มันก็แล้วแต่ตัวใครตัวมันนะครับ เพราะว่าแล้วแต่คนนะครับ ว่าจะใช้ตัวมีดขนาดไหนนะครับ มีดขนาดใหญ่เกินไปผมใช้ไม่ถนัดนะครับ อย่างพวกมีดล่าพวกนั้นนะครับ ที่ใบมัน สิบสอง นิ้วนะครับ ใบฟุตหนึ่งเนี่ยผมไม่ไหวนะครับ หนักเกิน หนักเกินตัวผมหน่อยหนึ่งนะครับ ของผมจะใบ สิบ นิ้วนะครับ ตัวด้าม ห้า นิ้วก็จะเหมาะ เหมาะสำหรับตัวผมเลยนะครับ มีดพวกนี้นะครับ ที่ผมเอามาให้ดูเป็นมีดใหญ่สายลุยที่ผมมีสะสมอยู่บ้างนะครับ ก็จะมีไม่ค่อยเยอะนะครับ มีดเล่มใหญ่ๆนะครับ เอามาให้ดูกัน สี่ห้า เล่มนะครับ เล่มนี้เป็น เอ่อ มีดยี่ห้อ มีดตาจระเข้นะครับ เป็นแบรนด์ Ralph Martindale นะครับ ใบมีดเป็นเหล็ก High Carbon Steel นะครับ นำเข้าจากประเทศอังกฤษแต่ทำในประเทศไทยนะครับ เล่มนี้ ด้ามก็เป็นไม้บีชนะครับ ใบมีดเป็นลักษณะ full tang เลยนะครับ ก็เป็นเหล็กชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็ตอกหมุดยึดมาแข็งแรงมากนะครับ ผมชอบมีดตราจระเข้เนี่ยมากนะครับ โดยเฉพาะทรงเนี้ยนะครับ มันจะเหมาะมือเข้ามือผมดีเลยนะครับ ผมมีอีกเล่มหนึ่งนะครับ เอาไว้ใช้งาน นะครับ แต่เล่มนี้ผมเอาไว้ด้วยความประทับใจนะครับ ซื้อเก็บไว้ เก็บคมเดิมไว้นะครับ เอาไว้สะสมนะครับ อีกเล่มหนึ่งก็จะเป็น เอส พี ไฟว์ นะครับ มีดของ Ontario นะครับ ใบมีดเป็นเหล็ก หนึ่งศูนย์เก้าห้า นะครับ ยาว สิบ นิ้ว ก็เคลือบเป็นตัว powder coat มานะครับ ตัวด้ามก็เป็นยางคลาตันนะครับ แข็งๆนะครับ จับถนัดมือดีเหมือนกันนะครับ เนี่ยใบสิบด้ามห้านะครับ สเปคผมแจ๋วเลยนะครับ ผมจะเหมาะกับ มีด ใบแค่สิบนิ้วเนี่ยนะครับ ลองมาหมดแล้วครับ ต่ำกว่านี้นะครับ พวกแปดนิ้วเก้านิ้วก็เล็กไปนะครับ สิบเอ็ดนิ้วสิบสองนิ้วใหญ่ไปนะครับ ตัวนี้เป็นทรงโบวี่นะครับ แจ๋วเลยนะครับ เป็นมีดหลักอีกตัวหนึ่งที่ผมเลือกใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ เวลาจับนะครับ ก็จะมีกาด นะครับ เนี่ย มือเราไม่รูดไปนะครับ แล้วผมชอบ เอส พี ไฟว์ อย่างหนึ่งนะครับ ตรงเนี้ยที่เขาไม่มีคมนะครับ เวลาผมจะใช้ ทำงานเล็กๆนะครับ พวกเหลา พวกปอก พวกเหลาอะไรพวกนี้นะครับ ผมเลื่อน เลื่อน เลื่อนมือมาเนี่ยครับ ใช้นิ้วชี้นะครับ ไปตรงที่มันไม่มีคมเนี่ยนะครับ แล้วผมก็จะทำงานเล็กๆได้นะครับ ผ่าเหลาอะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็จะทำงานเล็กๆน้อยๆได้นะครับ กาดด้านบนก็ไม่มีนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ มือเราก็เลื่อนมาได้เลยนะครับ กำอยู่ส่วนเนี้ยนะครับของมีด แล้วก็ทำงานเล็กๆได้นะครับ มีดใหญ่สายลุยของผมนะครับ ณ ปัจจุบันที่ผมเลือกนะ เป็นมีดหลักนะครับ Ontario เอส พี ไฟว์ นะครับ อีกเรื่องนึงนี่เป็นมีดลาบนะครับ มีดลาบ ตัวนี้เป็นวรวิทย์มีดเดินป่ายุคแรกๆนะครับ ก็จะมีตอกโลโก้มา ไม่แน่ใจว่าคำว่าวรวิทย์หรือเปล่านะครับ มีแค่วิทย์เฉยๆนะครับ ดับเบิลยู ไอ ซี เอช นะครับ น่าจะเป็นวรวิทย์แหละครับ แต่เขาเจียออกไปนะครับ ผมผมคิดอย่างนั้นนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ตัวล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นตัว W นะครับ ก็ตอกตัว W ตรงตรงโคตรงปลายใบตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นยุคแรกๆของวรวิทย์มีดเดินป่านะครับ เล่มนี้เป็นของจงนะครับ จงหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ ชื่อ YouTube ของเขานะครับ ก็เป็นพี่ชายของวรวิทย์นะครับ ผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับ มีดลาบเล่มนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นใบเหล็กแหนบนะครับ ยาว สิบสอง นิ้วนะ เต็มเหยียดเลยนะครับ ตัวด้ามก็จะเป็นไม้ประดู่นะครับ ใหญ่เกินไปสำหรับผมนะ โอ้โห ผมใช้ไม่คล่องเลยนะครับ ไม่คล่องมือเลย นะครับ ตัวนี้มันไม่มีกาดเห็นไหมครับ ที่ที่บอกนะครับ ที่ เอส พี ไฟว์ มีนะครับ ก็จะมีมีคมมายันมาสุดนี่เลยนะครับ เนี่ย ถ้าสังเกตนะครับ เวลาใช้งานอะไรก็ต้องกำที่คมเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีกาด ปกป้องมือเราเลยนะครับ จงนะครับ เจ้าของมีดโดนมาแล้วนะครับ ไปหา หน่อไม้ในในป่านะครับ อัดกระแทกกระแทกมีดเข้าไปที่โคนโคนโคนไอ้เนี่ยนะครับ โคนไผ่เนี่ยนะครับ ไปหาไผ่อ่อนนะครับ มาขาย กระแทกเข้าไปท่าไหนไม่รู้นะครับ ลื่นนะครับ มือหลุดหลุดลูดไปเนี่ยนะครับ นิ้วโป้งนะครับ เนี่ยไปโดนคมตรงนี้นะครับ เกือบขาดนะครับ จงนะครับ เจ้าของมีดเล่มเนี่ยนะครับ ไปหาหน่อไม้ในป่านะครับ กระแทกช่วงที่เขากระแทกกระแทก ตรงโคนไผ่นะครับ ตรงโคนหน่อไม้นะครับ มือลูดไปใบนิ้วเกือบขาดนะครับ ขนาดเขาเอายางในรถมอเตอร์ไซค์พันไว้แล้วนะครับ พันไว้เพื่อให้มันหนึบนะครับ แล้วก็เอาไว้ก่อไฟด้วยนะครับ ยังเอาไม่อยู่เลยนะครับ เนี่ยลักษณะมันกระแทกนะครับ กระแทกที่โคน นะครับ โคนหน่อไม้นะครับ เพื่อจะหักหน่อไม้มาขายนะครับ ขนาดมืออาชีพนะ หา อยู่หากินอยู่ในป่าเลยนะครับ ยังพลาดนะครับ จงเจ้าของมีดเล่มนี้นะครับ แต่เขาโดนเล่มอื่นนะ ไม่ใช่เล่มนี้นะครับ ก็เป็นมีดใหญ่สายลุยอีกตัวหนึ่งของผมนะครับ อันนี้วันวรวิทย์มีดเดินป่ายุคแรกๆเลยนะครับ ที่เขาทำให้พี่น้องเพื่อนฝูงใช้กันนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นมีดแคมป์นะครับ ในอุดมคติของผมเลยนะครับ เป็นมีดแคมป์มีดเดินป่านะครับ ตัวนี้เป็น มีดของช่างมนชัยภูมินะครับ มันจะไม่ใช่มีดเหน็บนะ ถ้ามีดเหน็บตัว ท้องเขาจะกว้างนะครับ แล้วตัวเอวจะคอดไปนะครับ นี่มีดแคมป์ก็คือจะเท่ากันหมดนะครับ ของผมจะเท่ากันหมดนะครับ ที่ผมชอบนะ เพราะว่าเนี่ยครับ อย่างที่บอกนะครับ มันมีกาดเห็นไหมครับ อ่า ป้องกันมือเรานะครับ แล้วมือเราก็ลูดมาทำงานเล็กๆน้อยๆได้อย่างที่ผมบอกนะครับ เนี่ยนะครับ เพราะเราไม่ได้ตัดได้หั่นนะครับ ฟันต้นไม้ใหญ่ๆอย่างเดียวนะครับ ในแคมป์เราทำงานเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ เช่นแบบ ผ่า ผ่า เอ่อต้นไผ่นะครับ ผ่าบ้องไผ่เป็นอันเล็กๆนะครับทำตะเกียบทำ เอ่อ ทำเป็น ทัพพีนะครับ ไว้คน ไว้คนเอ่อข้าวได้นะครับ ตอนนั้นที่เข้าป่านะ สมัยที่เข้าป่าใหม่ๆนะครับ ไม่ได้มีอุปกรณ์แคมปิ้งเหมือนสมัยนี้นะครับ ผมก็รำลึกถึงช่วงนั้นแหละครับ ก็จะหามีดที่เข้ามือนะครับ ในการเข้าป่านะครับ ก็จะเป็นมีดลักษณะนี้นะครับ มีดแคมป์ที่ผมชอบนะครับ ตัวด้ามก็จะคอดนะครับ ตรงนี้เล็กนะครับ จับถนัดนะครับ เราเราต้องการกระหน่ำฟันเราก็ลูดมาท้ายๆเนี่ยนะครับ กระสับเข้าไปนะครับ ทำงานเล็กๆแล้วก็ลูดมาข้างหน้าได้นะครับเนี่ย เราจับแล้วก็เหลาจะเหลาจะลิกิ่งอะไรก็ได้หมดนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กแหนบนะครับ ยาวสิบนิ้ว ก็ทิ้งรอยค้อนลมไว้นะครับ ดิบๆเลยนะ ของช่างมนชัยภูมินะครับ เนี่ยนะครับ มีหมุดตัวหนึ่งตอกยึดกันด้านในไว้นะครับ ใบมีดไม่หลุดออกมานะครับ แจ๋วเลยนะครับ ตัวด้ามเป็นไม้ประดู่นะครับ ยาวห้านิ้วกว่านะครับ แล้วก็เจาะรูไว้รอยเชือกด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ไฟเผานะครับ ใช้ไฟเผาให้เป็นสีดำนะ ไม้ก็หยอกเป็นสีดำๆนะครับ หน้าเกรงขามนะครับ เนี่ยสิบนิ้วอ่า จะเข้ามือผมเลยนะครับ แจ๋วนะครับ เนี่ยมีแคมป์ในอุดมคติผมนะครับ จะต้องมีกาดล่วงลงมาหน่อยนะครับ อันนี้ฝีมือคนไทยนะครับ ช่างมนชัยภูมินะครับ เข้าไปดูใน Facebook ได้นะครับ ไปประมูลกันได้นะครับ ที่ Facebook ของช่างมนนี่มีประมูลกันทุกวันนะครับ แปดเก้า เล่มนะครับ เล่มสุดท้ายนี่เป็นมีดเอ่อ cutting นะครับ มี cutting ของ พระอาจารย์ปุ้มนะครับ หรือว่า ปุ้มวนานไนฟ์นะครับ ผมกำลังบ้าคลั่งมีดเอ่อ cutting อยู่นะครับ ช่วงนี้นะครับ เพราะว่าสเปคมันใบสิบด้ามห้าเหมือนกันนะครับ เหมือนที่ผมชอบนะครับ แต่ว่าจะออกมีดจะออกแบบมีดลักษณะเหมือนแคมเอ่อเหมือน cutting แบบนี้นะครับ แต่ว่าเป็นมีดที่ผมจะใช้นะครับ ก็คือช่วงนี้จะโค้งนะครับ โค้งแบบตัวนู้นนะ เห็นไหมครับเนี่ยจะโค้งๆนะครับ โค้งแล้วก็ตีให้มันแผ่กว้างๆหน่อยนะครับทำเป็นกาด แล้วตัวใบตรงปลายก็จะเป็นปลายแหลมนะครับ ไม่ใช่ปลายตัดแบบนี้นะครับ ปลายแหลม แล้วน้ำหนักไม่ต้องเยอะมากนะครับ ตัวด้ามก็จะเป็นกันเสียบแบบนี้นะครับ เพราะผมไม่ค่อยชอบดูแลมากนะครับ ถ้าเป็น full tang เนี่ย มันจะเห็นเห็นเหล็กมาโผล่แถวนี้เลยนะครับ เพราะผมไม่ได้ใช้งานหนักอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ใช้งานในเขตเมืองอย่างเดียวนะครับ จะออกแบบมีดลักษณะ cutting แบบนี้นะครับ แต่ปลายแหลมนะครับ ตรงนี้แทงไม่ได้นะครับ ผมจะต้องใช้มีดหลักที่ครอบคลุมครอบจักรวาลเลยนะครับ เหมือน ขออนุญาตใช้คำของปาดิกนะครับ ปาดิก เค อาร์ เอ็ม นะครับ เขาบอกว่านะครับ อะไรนะครับ ปลายแทงนะครับ ปลายแหลมนะครับ ปลายแทง คมฟันนะครับ สันตีนะครับ ปาดิกเขาบอกไว้นะครับ ปลายแทง คมฟัน สันตีนะครับ ผมเพิ่มด้ามทุบด้วยนะครับ ตัวด้ามเนี่ยนะครับ เดี๋ยวต้องทำเหล็กนะครับทำเหล็กเป็นยาวมาล้นมาตรงนี้นะครับ ลดมาช่วงนี้นะครับ เราจะล็อกยังไงก็ว่าไปนะครับ ล็อกหมุดตรงไหนก็ว่าไป แต่ว่าเหล็กเหล็กใบนะครับ จะต้องยาวโผล่มาทะลุตรงนี้นะครับ เลยมาหน่อยหนึ่งสักครึ่งเซนได้นะครับ จะต้องโผล่ออกมานะครับ โผล่มาไว้ทุบนะครับ ไว้ทุบไว้กระแทกได้นะครับ ปลายแทงคมฟันสันตีนะครับ ด้ามทุบด้วยนะครับ ผมเพิ่มจากคำของป่าดิก เค อาร์ เอ็ม นะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ เนี่ยนะครับ มีดใหญ่สายลุยของผมนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะ มีอีกหลายเล่มนะ แต่ผมคัดมีดที่ผมประทับใจนะครับ มาให้ทุกคนชมกันนะครับ เป็นมีดหลักที่ผมเลือกใช้นะครับ ในวาระต่างๆกันนะครับ แต่ว่าที่ใช้ประจำอยู่ก็จะเป็น เอส พี ไฟว์ เล่มนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เป็น Ontario นะครับ ที่เป็นมีดหลักณปัจจุบันนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆ ผมมาแนะนำทุกคนอีกนะครับ มาเสพความรู้ดูของมีคมกันนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ